สวัสดีครับ พบกับผมเมฆเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเหรียญ Liberty นะครับผม นี่ มีทั้งอินเดียนนะครับผมลินคอนนะครับ VDB นะครับผม คือมีหมดนะครับผมเป็นทั้งเซตเลยนะครับ ซึ่งเหรียญ Liberty นะครับผม มีทั้ง ปี 1943 นะครับ ขวามือเลยนะครับ เหรียญนั้นนะครับเหรียญเงินข้างบนสุดจะเป็น 1957 นะครับผมข้างล่างจะเป็น 1968 มีแต่รุ่นหายากทั้งนั้นนะครับผมซึ่งตัวผมเองอ่ะเกิด 1992 ไม่ทันแน่นอนนะครับ และที่สำคัญจุดจ่ายเงินมันอยู่ที่ เดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะ ตัว L ติดขอบเหรียญดูตัวนี้อีกทีตัว L ติดขอบเหรียญ ดูนี้อีกที ตัว L ติดขอบเหรียญซึ่ง ที่เหรียญ Liberty เนี่ยราคาแพงนะครับเพราะตัว L ติดขอบเหรียญนะครับถ้าเหรียญ Liberty ทั่วไปนะครับ <coughs> จะมีราคาเล่นหาอยู่ที่หลักร้อยนะครับแต่ Liberty ที่ผมถืออยู่เนี่ย ตกเหรียญละ 20,000 นะครับ3เหรียญก็ 60,000 นะครับ200กับ 20,000 ห่างกันเยอะไหมโคตรเยอะครับกี่เท่าครับ100เท่าครับ นะครับผม แต่นะครับผมเดี๋ยวผมพลิกไปอีกทีนึงแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบเนี้ยแต่ถ้าตัว L อ่ะดูตัว L นะแต่ถ้าตัว L ไม่ติดขอบเหรียญนะตัว L ห่างนะ มันจะอยู่ที่ราคา 2,000 เนี่ยแต่ถ้าตัว L อย่างเงี้ย ถ้าตัว L ไม่ติดขอบอ่ะมันจะอยู่ที่ราคา 2,000 ตัวเนี้ยถ้าตัว L ไม่ติดขอบจะอยู่ที่ราคา 2,000 นะครับ ถ้าเป็นปี1990 หรืออะไรก็ช่างอ่ะ ลงไปนะไอ้ปีนั้นนะจะอยู่ที่ราคา200นะครับ หรือเป็นปี 2008 ก็ได้ Liberty 2008 อะไรเนี่ยจะอยู่ที่ราคา200นะครับแต่เนี่ยโอ้โหปีเท่าไหร่อ่ะ ปี 1943 1957 1968 อย่างเงี้ย แล้วตัว L ติดขอบเหรียญด้วยอย่างเงี้ยโอ้โห นะครับ ก็ชุดนี้นะครับถ้าใครสนใจนะ 60,000 นะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ 60,000 บาทนะครับ Liberty ทั้งเซตนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมดู นะครับ ดู 1 cent นะครับ United States นะครับ อเมริกันนะครับ อ๋อไงของเจ้ง อ๋อนี่ด้านหลังนะ นี่มันจะเป็นหัวกลับพอพลิกมาปุ๊บนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ถ้าใครสนใจนะทั้งเซตนี้เลยนะครับ Liberty เงาวับเงาวับ อ๋อ Liberty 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 นะ อ๋อ หายากครับ ท่านผู้ชม นะครับ Immortal นะครับ อ๋อ1990 1909เซนไทเซส นะครับ นะเก่าเก่าจริง เพราะว่าปลาไปเท่าไหร่1943อ่ะ รู้สึกตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็น S ด้วยมั้ง จะเป็น S ตัวนี้จะเป็น D ตัวนี้ก็จะเป็น S นะครับ S D S 1957 1968 ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ก็นะครับวันนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องกล่าวสวัสดีครับ